เมื่อเวลา สามนาฬิกา วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์วิทยุ หน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา รับแจ้งอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนคนเดินเท้า มีผู้ได้รับบาดเจ็บ เหตุเกิดที่หน้าโรงแรมแหงหนึ่ง ย่านถนนสายสองตัดถนนพระตำหนัก พัทยาใต้ หมู่สิบ ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้ง จึงนำกำลังเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยรีบไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบผู้ได้รับบาดเจ็บสองราย ทราบรายที่หนึ่งคือนางสาว พรเป็นคนขี่จักรยานยนต์ ยี่ห้อ Honda ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ สีแดงดำ ส่วนรายที่สอง ทราบชื่ออนส สรัญญาดวงใจแสง อายุ สามสิบหก ปี นั่งซ้อนท้าย ได้รับบาดเจ็บสาหัส เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนเคลื่อนย้ายรักษาตัวโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ให้ข้อมูลว่า ตนสังเกตเห็นจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บบีบแตรมาแต่ไกล ส่งสัญญาณให้นักท่องเที่ยวอินเดียที่เดินกอดคอกันข้ามถนน หลบแต่นักท่องเที่ยวอินเดียก็ไม่สนใจ ยังคงเดินเหมือนไม่มีรถมาก่อนที่จักรยานยนต์จะพุ่งชนเข้าอย่างจัง จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บ หลังเกิดเหตุท่องเที่ยวอินเดียไม่ติดจะช่วยเหลือ กลับพากันเดินเข้าโรงแรมไป ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เบื้องต้นทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจได้บันทึกภาพไว้เป็นหลักฐาน พร้อมจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบริเวณที่เกิดเหตุ หาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริง เพื่อเป็นธรรมกับทุกฝ่ายต่อไป
อ่าเหตุ
เอ่อเหตุการณ์อินเดียเดินข้ามถนนค่ะ แต่ว่าไม่หลบอินเดียเดินกลางถนนเลย แล้วก็รถมอไซค์มาแล้วเขาบีบแตรเตือนแล้ว อินเดียก็ไม่หลบก็ยังเดินกลางถนนอยู่ มันก็เลยได้ปะทะกันนะคะ
อ๋อเขาเขาบีบแตรมาตั้งแต่ตั้งแต่ตรงไหนพี่
เขาบีบแตรมาได้สักระยะหนึ่งแล้วค่ะ แต่มันก็ยังไม่หลบมันก็ยังกอดคอเดินกันอยู่
ก็คือตอนตอนตอนที่ชนแล้วเขาก็เดินหนีเข้าไป
ใช่ค่ะ ก็พากันหิ้วปีกเข้าโรงแรมไปเลยค่ะ
แล้วแบบนี้เป็นอินเดียที่เขาเดินประจำ
เดินประจำเลยค่ะ แถวนี้อินเดียเยอะค่ะไม่หลบค่ะ
ไม่ไม่หลบรถ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ